เรามาดูกีฬาในบ้านเรากันบ้างครับในรายการอาเซียนสกูลเกมส์ครับซึ่งก็ถือว่าปิดฉากการแข่งขันในรายการนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไปดูบรรยากาศพิธีปิดการแข่งขันกันครับติดตามได้จากรายงาน
การแข่งขันกีฬาอาเซียนสกูลเกมครั้งที่ แปด ปิดฉากลงไปอย่างยิ่งใหญ่ครับ พร้อมสร้างความประทับใจให้กับเหล่าบรรดาชาติต่างๆ ทั้ง แปด ชาติที่เข้าร่วมในการแข่งขันครั้งนี้ ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ ดรชวนีทองโรจน์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนอาเซียนสกูลเกมครั้งที่ แปด ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ และมอบของที่ระลึกให้กับผู้แทนจากชาติต่างๆ ที่เข้าร่วมในการแข่งขัน ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานพร้อมทั้งรอยยิ้มและมิตรภาพ
พูดถึงความสำเร็จในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยดีมากนะคะสำเร็จทั้งในเรื่องของการแข่งขันกีฬา ส่วนความสำเร็จอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของ การที่ นักเรียนเนี่ยได้ได้ได้รู้จักนะคะได้สร้างมิตรภาพกับนักเรียนซึ่งเป็นนักกีฬาของประเทศอื่นๆในอาเซียนเนี่ยเขาสนิทสนมกันและแล้วก็แลกเปลี่ยน ความคิดเห็นกันนะคะเป็นเพื่อนกันงั้นในเชิงที่เราเป็นเพื่อนบ้านแล้วก็มีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันอะไรต่างๆเหล่านี้ นักเรียนของเราได้เรียนรู้นะคะ
และนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของกรมพลศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่จัดมหกรรมการแข่งขันครั้งนี้ขึ้น โดยการแข่งขันกีฬาอาเซียนสกูลเกมครั้งต่อไปจะจัดขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์ ซึ่งยังต้องลุ้นว่าทัพนักกีฬานักเรียนไทยนั้นจะสามารถครองเจ้าเหรียญทองได้อีกหรือไม่ ณัฐพลเปลี่ยนไทยสงฆ์ถ่ายภาพ ธนธรรมโรจนสังวร รายงานจากจังหวัดเชียงใหม่